สวัสดีคุณผู้ชมท่านครับ เรื่องดีชาแนลวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าถ้าผมมีการปลูก ต้นไม้ที่เรียกว่าต้นพะยูงเอาไว้นะครับ เวลา ห้า ปีผ่านไป มันจะมีแก่นหรือยังนะครับ ผมทดสอบให้คุณผู้ชมดูเลยครับ เพราะว่าผมเนี่ย ได้มีการตัดนะครับ ตัดต้นพะยูงของผมนะครับ ที่ปลูกไว้ข้างๆบ้าน ซึ่งก็ปลูกมาเป็นระยะเวลา ห้า ปีเต็มแล้วนะครับคุณผู้ชม ตัดออกไปนะครับ ก็คือเป็นการตัดแต่งกิ่งเนาะแต่ว่ากิ่งนี้มันใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ มันเป็นง่ามคู่ขึ้นมา ผมอยากจะให้ต้นมันตรงขึ้นไปนะครับ ผมก็เลยมีการตัดออก เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับ อันนี้คือ ส่วนที่ผมตัดลงไปนะครับ ตัดไปเพื่อเมื่อสามวันที่แล้วนะครับ ใบก็เริ่มสลัดใบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่ามัน มันให้ ให้แก่หรือยังนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับโอ้หนักนะครับ มาพิสูจน์กันนะครับ นี่ครับ ไม่มีครับคุณผู้ชม <laughs> ผมผมมาดูแล้วไม่มีนะครับ ไม่มีพะยูงพะยูงแบบเนี้ยมันโตเร็วมากนะครับ ปกติแล้วพะยูงที่สวนผมปลูกพร้อมกันนะครับ ต้นมันขนาดเท่านี้แหละ <laughs> ต้นมันขนาดเท่านี้ แต่ต้นที่ข้างบ้านมันสมบูรณ์มาก มันก็เลยต้นต้นใหญ่นะครับนี่ผมกำไม่รอบเลยนะครับสรุปว่าไม่มีนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าเพื่อเป็นการให้ ได้รู้ว่านะครับ มันไม่ได้มีแค่ต้นเดียวไหมนะครับ ผมมีการไปตัดอีกหลายต้นนะครับคุณผู้ชมครับ มีการไปตัดอีกหลายต้น เพราะว่าผมเนี่ย ต้องการให้ต้นมันสูงขึ้นไปนะครับ ตรงขึ้นไป ผมก็เลย ตัดออกนะครับ แล้วก็ผมมีการซื้อเลื่อยใหม่ด้วยแหละนะครับ ก็มามาดูกันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้ เหมือนจะมีตุ่มดำๆเล็กๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นต้น ต้นพูดง่ายๆก็คือต้นหลักของมันนั่นแหละตั้งแต่แรกนะครับ พอขึ้นมาปุ๊บ นะครับ มันก็มีการแตกกิ่งนี้แต่ว่ากิ่งนี้มันใหญ่กว่าไงนะครับ กิ่งนี้มันเล็กนะครับ ผมก็เลยตัดตรงนี้ออกให้มันเป็นต้น ต้นเดียวที่มันตรงขึ้นไปนะครับ นี่ นะครับ ตรงตรงได้หลายเมตรเลยนะครับ ประมาณ สี่ห้า เมตรได้ อันนี้ก็ตัดออกตั้งแต่แรกแล้วนะครับ อันนี้ตัดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็ไม่มีนะครับ พอมาถึง อรอบปีนี้ต้นนี้ก็ไม่มีอีกนะครับสองต้นแล้วนะครับ ไม่มีอามาดูต้นต่อไปต้นที่สามนะครับ จะมีหรือไม่มี นะครับ จะมีหรือไม่มีต้นนี้ ต้นนี้ผมไปตัดข้างบนนะครับ ตัดกิ่งข้างบนนะครับ ยังยังให้ให้คำตอบไม่ได้ มาดูต้นต่อไป ต้นนี้ ต้นนี้มีการตัดตัดกิ่งตรงนั้นนะครับมาดูว่ากิ่งนี้จะเริ่มมีแก่นหรือยัง นะครับ ที่มันหล่นร่วงลงมา ก็ยังไม่มีนะครับยังไม่มี อ่ะมาดูต้นสุดท้าย <laughs> นี่ครับ ผมเอาลงมานะครับ ตัด ทิ้งออกมานะครับ อันนี้ก็เอาไปเอาจะเอาไปค้ำกล้วยนะครับผู้ชม พอดีผมปลูกกล้วยไปเยอะนะครับฝั่งนู้นนะ ต้องต้องใช้ไม้ค้ำนะครับ อ่ะ มาดูต้นสุดท้ายครับนี่คือกิ่งที่ร่วงหล่นมานะครับตัดตัดตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับตัดตรงนี้แล้วก็ ตัดตรงนี้นะครับสอง สองจุดนะครับมาดูว่ามันจะมีไหม ลุ้นกันนะครับต้นสุดท้าย ไม่มีครับคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าไม่มีจริงๆด้วยนะครับ <laughs> ไม่มีนะครับอ่ะมาดูอีกข้อนึงนะครับ ฮึบ นี่ไม่มีนะครับ <laughs> สรุปว่าไม้พะยูงผมที่ผมปลูกมาเป็นระยะเวลาทั้งหมด อ่าห้าปีนะครับยังไม่มีแก่นสักต้นเลยนะครับ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำไมเข้าใจเลยว่าคนที่เขารับซื้อไม้พะยูงนะครับ ถึงจะต้องมีการเอาเอาสว่านไปเจาะก่อนแม้ว่าจะต้นใหญ่ๆก็ตามแต่นะ เขาเขาก็ไม่เสี่ยงนะบางทีก็ซื้อไปในราคาที่มันแพงเขาคิดว่าจะได้แก่นแต่เขาก็ไม่ได้มันก็เข้าใจเขาใจเราเนาะเขาต้องเอาสว่านมาเจาะดูข้างใน เห็นแก่นมันนะครับจะเป็นสีแดงๆเข้มๆนะครับก็ก็ถึงเขาถึงจะซื้อในราคาที่สมน้ำสมเนื้อนะครับ ถ้าถามว่าตอนนี้นะครับไม้พะยูงที่ผมปลูกนี่ ขายนี่จะได้ได้ไหมนะครับเขาจะมาซื้อไหมตอบว่ามัน ถ้าเป็นผมผมก็ไม่ซื้อนะผู้ชม <laughs> ผมก็ไม่ซื้อเพราะว่าผมไม่ได้อยากไม่ได้อยากเอากระพี้มันไม่ได้อยากเอาเนื้อไม้ธรรมดาไปแต่ผมอยากได้แก่นมันนะครับ ฉะนั้นนะครับ ท่านใดที่ปลูกไม้พะยูงนะครับแล้วเห็นต้นใหญ่ๆคิดว่ามันจะ ให้แก่นดีๆนะครับคุณผู้ชมต้องพิจารณาให้ดีนะครับทั้งคนซื้อและก็คนที่จะขายด้วยนะครับบางทีก็ อ่านะครับเห็นใจกันแล้วกันเนาะนะครับนี่ต้นของผมนะครับต้นใหญ่แล้วนะครับใหญ่ขนาดไหน อ่าเดี๋ยวผมกำให้ดูนะครับใหญ่ขนาดนี้แหละนะครับห้าปีนะครับ สรุปว่ายังไม่มีแก่นนะครับยังไม่มีแก่นฉะนั้นนะครับถ้าใครจะปลูกแค่ระยะเวลาสิบปีอะไรเงี้ยสิบปีสิบห้าปีจะตัดขายเหมือนไม้ ชนิดอื่นนะครับ ก็ ท่านควรที่จะคิด อีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะครับว่ามัน มันไม่สามารถที่จะให้แก่นได้ดังใจของท่านนะครับ มันไม่สามารถที่จะให้แก่นได้ครับฉะนั้นไม้ชนิดนี้นะครับหนึ่งครับถ้ามันเกิดในที่ที่มันแบบแห้งๆแล้งๆนะครับ ต้นมันไม่ไม่ใหญ่สมบูรณ์ไม่อวบอ้วนแบบนี้หรอกแต่มันจะแก่นมันจะดีมากคุณผู้ชม แก่นมันจะดีมากอันนี้คือธรรมชาติของมันนะนะครับทำไมต้นพะยูงนะครับที่เขาแอบตัดเยอะๆนะครับแถวแถวเทือกเขาพนมดงรักนะครับ ที่จริงก็ไม่ได้ไกลจากบ้านผมนะครับแถวศรีสะเกษแถวสุรินทร์แถวบุรีรัมย์นะครับเห็นไปตัดไม้พะยูงนะครับแล้วก็ลำเลียงนะครับ ลำเลียงมานะครับ แล้วก็ขนไปขายที่ต่างประเทศ อันนั้นคือ มันเกิดในธรรมชาตินะครับ เขาก็ ให้เขาเรียกว่าอะไรให้ให้แก่นดีนะครับ ให้แก่นดีแล้วมันอายุเยอะด้วย ต้นหนึ่งก็สามสิบสี่สิบห้าสิบปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตามนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้ ครับไม้พะยูงนี่เป็นไม้ที่ราคาแพงแต่ว่า มันแพงที่สุดอยู่ตรงแก่นนะครับ ฉะนั้นอยากได้แก่นมันก็ต้องใช้เวลา นะครับ จะมาแป๊บๆนะครับ แล้วจะ ขายในราคาแพงๆนี่ เป็นไปไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ฉะนั้นนะครับอ่ะ ให้ให้ตัดสินใจเอานะครับ ให้ตัดสินใจเอาเป็นแบบนี้แหละนะครับ ความจริงมันเป็นแบบนี้ นี่อันนี้ต้นหนึ่งเนาะนี่ที่ผมยังไม่ได้ให้ดูนี่ต้นแรก นี่ปลวกก็มานะครับปลวกก็มาเจาะมามาขึ้น แต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่มีผลต่อต้นไม้ผมหรอกผมก็ปล่อยให้มันกินไป ต้นนี้ก็ยังไม่มีแก่นนะครับคุณผู้ชมครับ สรุปว่าหกต้นที่ผมปลูกไว้ไม่มีแก่นสักต้นครับคุณผู้ชมอ่าโอเคนะครับ อันนี้นะครับ แต่ว่าพวกนี้นะครับเอาเป็นไม้ค้ำกล้วยนะครับ เอาไปทำฟุงทำฟืนได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีแก่นแล้วไม่มีประโยชน์ไม่ใช่นะครับ เอาไปทำฟืนไปก่อไฟอะไรต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับอ่าโอเคครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ เรื่องดีชาแนลขอบคุณและสวัสดีครับ